ท่านผู้ชมที่เคารพครับ ตอนนี้พาท่านผู้ชมมา ร้านอาหาร โนบุครับ นี่ครับ พอมาถึงก็มีจุดเช็คอิน นี่ครับโนบุ ตอนแรก ท่านผู้ชมก็กับผมก็คงสิงงเนาะ แปลงคือโนบุ อืมเดี๋ยวไป ถามกับเจ้าของบ้านเป็นมั้ง เจ้าของร้าน นี่ครับบรรยากาศทั่วๆไป เพิ่งเคยมาครั้งแรกครับ บรรยากาศบรรยากาศดีครับ มีเพลงบรรเลง สบายๆครับ เพลงเพราะๆโนบุอยู่ แยก ที่พัทยาธานีเก่าครับ แยกทางเลี้ยวเข้าไป ศูนย์มะเร็งครับ ตรงข้ามกับทางแยกเข้าไปศูนย์มะเร็ง เข้ามา คือพัทยาธานีเก่าครับ เออเพิ่งเข้ามามันครั้งแรก ก็บรรยากาศดีครับ เสริมด้วยไม้ไผ่ เออ เอาพอดีเจอเจ้าของร้านบ่ครับ
ครับผม
ครับ เดี๋ยวท่านผู้ชม มา หาคำตอบเนาะ ว่าไปยังขึ้นโนบุ เดี๋ยวรอเจ้าของบ้านนิดนึง โอ้โหข้างบน ไอเดีย ไอเดียใช้ไม้ไผ่ ใช้ไม้ไผ่เป็นโคมไฟตัวนี้ ไอเดียสุดยอดครับ ด้านข้าง ทางด้านนี้เป็น ริมริมห้วยริมน้ำครับ อยู่บริเวณสะพานเจระแม่ครับ อ้าว มีลูกค้ามากิน บังเอิญลูกค้า เอ้า ท่านวิเศษ เป็นครูอยู่โรงเรียนทางบ้านล่ะครับโรงเรียนบ้านคำป้อม
สวัสดีค่ะ
มาโดนแล้วบ่ครับ
ค่ะ
โอ้
ก็บ่โดนปานใดล่ะ
โอ้มา มากินบ่อยอยู่บ่เนาะ
บ่ค่ะไปหลายหม้องไปทั่ว
อืม
คือจะไปไสก็ไป
แล้วแต่จังหวะและโอกาส
อืม
พาพาคนป่วยไปหาธรรมชาติ
อ๋อ
ไปเรียนซื่อซื่อ
ผู้ใดป่วยคือยังดีๆอยู่สุขภาพดีกันหมดทุกคนอยู่
จังว่าบ่มีผู้ป่วยล่ะผู้นี้ก็เซาละ
โอ้นั่น นั่นแหละ ตอนหนึ่งเพิ่นได้ยินข่าวว่า อาจารย์วิเศษนี่เพิ่น บ่ค่อยสบายเนาะ ตอนนี้ก็ดีขึ้นแล้ว อยู่นี่เลยเป็นผู้ป่วยบัด
ค่ะ สาธุ มีแต่คนสุขภาพดี
อืม <laughs> สุขภาพดี
สุขภาพดีทั่วหน้า
อืม ในวัยในวัยที่ เลขเจ็ด นะครับ อิหยังเนาะกับข้าวเพิ่นมีหยังเนาะ อันนี้คือ เอิ้นว่าหยังเนาะนี่
ปลาราดพริกค่ะ
ปลาราดพริกเนาะอันนี้แหละ
ต้มยำ
ต้มยำปลา
อันนี้ก็ยำโบราณ
อืม ยำโบราณเนาะ อาจารย์วิเศษก็เป็นหมู่กันแหละครับ มาก็มาเจอกันโดยบังเอิญเด้นี่
แม่นอยู่
มาเจอกันโดยบังเอิญ
ดวงดวงสมพงษ์กันอยู่
ดวงสมพงษ์เนาะ อ่า อยู่ทางบ้านใกล้กันอยู่แต่ว่าบัดมาเจอกัน เพิ่นมาเจออยู่ร้านอาหารในเมือง โอ้ดีดีดี แซ่บบ่ครับ
บ่กิน
อร่อยครับ
แซ่บเนาะ อร่อยอยู่อืม
มื้อหน้าสิไป อั่น มานาเฮา สิไปกินปลาย่างบ่รึพี่
อืม เอ้ย
มีหยังแหน่อยู่หั้น
อยู่หันก็มีกุ้ง
ค่ะ
มีกุ้ง กุ้งก้ามกรามกุ้งก้ามกรามครับ
มีกุ้งเป็นแบบ
ก็ไปเยี่ยมไปยามไปเยี่ยมไปยาม
ค่ะสิไปเยี่ยมจักมื้อ
มานาเฮาบ่บ่ค่อยได้ไปบ่เรื่องใดหรือบ่
โอ๊ย บ่ทันมีจั่งบ่ทันมี
ยังครับยังอยู่
บ่มีโอกาสเนาะ
โอกาส คิดฮอดอยู่
ติดตาม
ค่ะ
ติดตามเฟซก็ได้ YouTube ก็ได้
ส่วนมากมีแต่เขาในเมือง
อ๋อ มีโอกาสก็จั่งแวะไปมาเฮาเนาะ
ค่ะ ค่ะ
ครับ นี่ครับบรรยากาศทั่วๆไป อ้าวเข้าไปในห้องแอร์ ห้องแอร์เย็นสบายบรรยากาศ เป็นธรรมชาติ ร่มรื่นครับ พอดีมื้อนี้มากับคณะ เพื่อนๆของ คุณ แม่แก้วครับ
มันก็บ่มีแนวซื้อ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับตอนนี้ช่อง YouTube นะครับ YouTube มานาเฮาครับ
ผู้ผู้สื่อข่าวกับมาติดตามเลยที่เป็น ตลอดได้ยังไง
<laughs> เออ
ไม่ใช่ว่าได
เออ
อะไรค่ะ
อร่อยไหมครับ
อะไรค่ะ
สั่งหยังเหรอ
บ่ทันได้กินซ้ำอร่อยเบิด
ไม่ได้กิน
อ๋อ
อ๋อ อันนี้ออเดิร์ฟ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 หามาเอง
เอาออเดอร์มาก่อนออเดอร์มาก่อน รีบปั๊บ ตอนนี้สั่งอาหารแล้วเรียบร้อย พอดีในช่วงที่เพื่อนๆแม่แก้วมามานั่ง
นั่งกินข้าวเที่ยง
เตรียมรออาหารเนี่ย ทางภาษาก็เลยไป
กินไปแล้วกินไปแล้ว
อันนี้
ก็ไปเบิ่งครับนี่คืออาหาร
รายการอาหาร
เหลืออยู่ก้อนหนึ่งอนนเนต
โนบุ เมื่อกี้นี่ว่าสิถาม
นนเนต
เจ้าของ
ชิมดูไม่หวาน
ว่าสิถามเจ้าของร้าน
ไม่อร่อย
คนละแบบ
ผู้ใดรู้จักแน่ครับว่าโนบุคือหยัง
ชื่อร้านร้าน
โนคืออุบล
โนบุคือ
ไม่
อุบลอุบล
อุบล
กับกับ
นะคะมันกลับ
กับตัวอักษรค่ะ
ใช่ใช่
กับตัวอักษรอ้าว
ถ้ากลับก็คือ
กับเบิ้งครับ
อุบล
อุบล
เหมาะต้องต้อง
ถ้าหากว่าท่านมองกลับด้านเนาะ
อ่านอ่านเรียงเรียง
โอ้ ต้องต้องอ่านจากด้านขวามาด้านซ้าย
เป็นอุบล
เป็นอุบลครับ
อืม
อันนี้เป็นแนวคิดที่ดีเนาะ
จ้ะ
เป็นแนวคิดที่ดีอันนี้คือคำตอบครับว่าโนบุ
โนบุ
นะครับ แล้วเราอ่านจากขวามาซ้ายก็เป็น
อุบล
อุบลครับ
โอ้ตัวตัว U ก็กลับได้ตัว B ก็กลับได้
อืม อุบล
ศูนย์ก็กลับได้ N ก็กลับได้มันกลับข้างได้ตลอดก็
ครับ ครับเป็นอุบล ครับขอบคุณครับนี่เขาก็ได้คำตอบแล้วท่านผู้ชมก็งงคือกันว่าเป็นหยังคือชื่อว่าโนบุ
มันคือซื้อก็ญี่ปุ่นแน่เลย
เออ ก็เลยตามมาดู เลยรู้จักครับ อาหารที่เขาสั่งนี่ก็สั่งเลยเนาะ
จำแล้วค่ะ
เออ
จะเป็นแถบๆนี้ค่ะ
คุณพี่คะ
ครับ
เพลงไม่มีถึงคิวคนไหนให้ยืนร้องนะคะ
อืม
ร้องเองเลย
ถึงบ่ายสอง
โอ้ มื้อนี้มื้อนี้
บ่ายสองที่จะบ่ายสองที่จะได้ร้องเพลง
แม่ติ๊บ
บ่ายสองเขาจะย้ายมาให้เขาบอก
เข้าเข้า
กับแม่นนเนตร กับเพื่อนๆเฮาประธานนะครับ
ครับครับ
เพิ่นก็ว่าสิพาร้องเพลงบ่
เออ
โอเค
หรือยกไปวันที่สิบสองก็ได้
แม่น ว่ากินข้าวเมื่อบ่
อืม วันนี้ก็เซิร์ฟๆก็ได้
โอ้ยกะเสียบ่เป็นหยังดอกบ่ได้ไกลฟ้าวปานใด
ครับ
ยกไปวันที่สิบสองก็คือในห้องเมื่อเมื่อ
ว่างๆหมู่ๆก็พากันมากินครับแต่ว่ามื้อนี้เฮา มาเยี่ยมเพื่อนป่วยผู้หนึ่ง คุณคุณจิตติเนาะ ป่วยแต่ว่าสบายแล้วมาพักผ่อนที่บ้าน
แม่
ก็
เข้าแล้วเข้าแล้ว
แก้ว
เซาแล้วเซาแล้วหายหายดีแล้ว
อีหยัง อีหยังนั่นที่ข้างนอก
อ่า ฟักฟื้นอยู่หายดีแล้วคุยกับหมู่ได้
เออพิเศษ
อาจารย์วิเศษ
พอ จากนั้นหมู่ก็เลย
รุ่งเรืองพระเมีย
แล้วของซื้อว่าจะว่าจะเรืองนะ
แวะมาโนบุครับ
เขาเคยเห็นเราอยู่ไหน
ผู้วิเศษรุ่งเรืองได้
เราเรา
เออ
เราฟังต่อไป
อืม ไก่
บางบางคน
อืม
ขอขอบคุณครับ พี่น้องท่านผู้ชมครับ ช่องมานาเฮาขอขอบคุณครับติดตามรับชมช่องมานาเฮา ที่ติดตามให้ช่องของพ่อศักดิ์ไม้แก้วนะครับ ช่องผู้สูงวัย พาท่านไปชมสถานที่ต่างๆหากว่าท่านอยากได้ชมเรื่อง
พี่แดงเราเป็นยังไงเราคือจะมั่นใจ
อื่นๆนี่พ่อศักดิ์ไม้แก้วก็สิพาไปเบิ่งอีกครับ มีของดีมาฝากขอบคุณครับสวัสดีครับ
บ่บ่